สวัสดีครับ คันนี้เป็น SUZUKI CARIBIAN นะครับ ตู้ปลานะครับผม นี่ฮะยกสูง เทิร์นเพลา แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ มีฟรีล็อก สโลพันครบครับผม นี่นะฮะ แจ้งจดลงเล่มเรียบร้อย เครื่องยนต์ 3S เกียร์ออโต้นะครับ 3S เกียร์ออโต้แรงๆ พร้อมใช้งานเลยครับ นี่ครับ รถขับทางไกลได้ดีนะครับ เจ้าของเดิมนี่ขับ เชียงรายลำปางประจำเลยครับ รถวิ่งดีนะฮะ ผมลองแล้วฮะ ครับผม ไปดูภายในนะครับ ภายในก็ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะแผงข้างเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ นี่นะฮะ แอร์เย็นนะครับ เบาะ คือใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ครับเกียร์ออโต้ four wheel ครับผม ใช้งานดีนะฮะ นี่ครับผม ยางเป็นดีสโตนนะครับ เป็น 285 756 นะครับ นะฮะทะเบียนก็สวยนะครับ 838 ครับ อันนี้ฮะ ครับผม พวงมาลัย power นะครับ ขับง่ายนะฮะ snorkel การ์ดกระจก ครบนะฮะกันชนหน้านะครับ พร้อมใส่ winch เลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ 3S เกียร์ออโต้นะครับ นี่นะฮะพวงมาลัย power ครบนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ผมเช็คตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วครับ SUZUKI CARIBIAN เครื่องยนต์ 3S เกียร์ออโตเมติก four wheel drive ยกสูงเทิร์นเพลา ยาง 285 756 แจ้งลงเล่มครบทุกอย่างพร้อมใช้งานครับผม